เฮ้ย อะไรตกลงมาวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เติ้ลกับพี่นุคุงก็ไม่อยู่ ไอ้เจ้าจูเนียร์ก็ออกไปเล่นกับเพื่อนข้างนอก ไม่มีใครอยู่บ้านเลย โอ้
ชื่อของข้าคือ เอช ไอ วี บี วัน
เอ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยอ่ะเฮ้ยออกไปช้อปปิ้งดีกว่า เฮ้ย อะไรตกลงมาวะน่ะ เฮ้ย วิ่งไปดูดีกว่า เฮ้ย นั่นมันมนุษย์ต่างดาวนี่หว่า ตายละทำไงดี เฮ้ย เข้าไปหลบในบ้านดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไงดีอะพี่เติ้ลกับพี่นุคุงก็ไม่อยู่ ไอ้เจ้าจูเนียร์ก็ออกไปเล่นกับเพื่อนข้างนอก ไม่มีใครอยู่บ้านเลย อ๋อ คิดออกแล้ว พี่นุคุงเคยบอกว่า ถ้าเกิดเหตุอันตรายขึ้นมา ให้ไปเปิดห้องเก็บของ ดีละงั้นเราไปห้องเก็บของดีกว่า โอ้ นี่มัน หุ่นยนต์นี่นาโคตรเท่เลยอ่ะ นี่มันหุ่นยนต์จริงๆเหรอเนี่ยโอ้พี่นุคุงเอาเวลาไปทำอะไรแบบนี้ตอนไหนเนี่ย แล้วมันกดเปิดตรงไหนแล้วเนี่ย อืม
ข้าคือหุ่นยนต์ที่เกิดมาเพื่อปกป้องมนุษยชาติ ชื่อของข้าคือ เอช ไอ วี บี วัน มีอะไรให้ข้ารับใช้โปรดเรียกได้เลยครับ ท่านผู้หญิงมีอะไรให้ข้ารับใช้ครับ
มีมนุษย์ต่างดาวอยู่หลังบ้านอะไปช่วยข้าหน่อยเร็ว
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้หญิงเองครับ
นี่นี่นี่คุณหุ่นยนต์มันอยู่ตรงนี้ จัดการมาเลย
พลัง คลื่นเต่าสถานฟ้า
จัดการเรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้หญิง
อุ้ยเก่งมากเลย อุ้ยสุดยอด เย้